เขาว่าอย่างนี้
ก่อนดูหรือหลังดูเสร็จอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe
มันคงไม่เดินผ่านหน้าบ้านไหมวะ
ถ้าคุณเป็นคนที่ยังไม่ได้กด
ไปเดิน
ขอให้คุณนั้นสอบตก
ครับ
ครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้ามิสเตอร์เซฟ19_แล้วก็มิสเตอร์เกมเลยนะครับฮู้ แล้ววันนี้เรามันเกม Last Master นะขี้เกียจพูดแล้วเล่นเลย กูมีไปลูกเสือ เราจะไปตามหาของดีที่ลูกเสือแล้วเตรียมตัวเปียกกันได้เลยนะฮะ โอ้ยโอ้ยเฉียดเฉียด เกือบไป โอ้ยโอ้ยอีโมเชลเต้เนี่ย ไอ้เชี่ยนี่กวนตีนนะ มีกวนตีนผมอ่ะ
หรอ
อยากมากวน ตีนกูออกไป โอ้ไอ้ชินี่กูตกตาย กลายเป็นเกย์ ไอ้ที่แม่นแต่ตรงนั้นลงไปแบบ No November สิบปือโอไปดิก
หรอ
กูจะต้องไม่อยู่คนสุดท้ายให้ได้
เหรอจ๊ะ
อยู่ที่ไหนก็ได้แต่ขอให้ไม่อยากอยู่คนสุดท้าย เฮ้ยร้ายกระโจกจังเลย
เย็นมากเลยที่รัก
กระโจกจู
แอร์เย็น ใช่ครับ
ไม่ตัง
ไม่ใช่อากาศเย็นเย็นเลยเชื่อ
ฝนก็ตกอีก
แล้วที่นู่นหนาวไหมเย็นไหม
Skibidi Bom Bom ยัดเยียดอีกแล้วเหรอ
ฝนตกไหม
ฝนตกด้วยที่รักเมื่อคืน
บอส incoming นู่น Camera Cast Base ต่อกล้องต่อสู้มีโฆษณาแน่ๆเลยมีคำว่า
อ๋อ
AD อย่างนี้ แล้วมันไหนมันจะเอา
เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ไอ้นี่มีจะกดข้ามเอาไปออกไปชิวๆ เฮ้ยอะไร
อืม
โอ้
เราก็มีของเราเนาะ
ขอบคุณ
ก็มีงานของตัวเองแล้วก็มีงานเสริมทุกวันเลย
เราจะให้ดูนะคะว่ามีรถแบบนี้ มีรถแบบนี้
ทำ
แบบนี้ส่วนล้อก็แบบนี้
ทุกวัน
แบบนี้แล้วก็แบบนี้นะ
เขาอยู่ไหนแล้ว
ส่วนสีก็จะมีนี่ผมอยากใช้สีแดงแต่อันนี้มันอันใหม่ อันนี้ยังไม่มี
แล้วสุกยังอ่ะ
<coughs> โอเคเล่นต่อเลยนะ
ยังไม่สุก ไปอยู่ที่ไหนอ่ะ ในหม้อยัง
เต็มที่264ความเร็วของผมสูงสุดนะฮะ264
เราก็กลัวมีแฟนไหมอ่ะหนูยิ่งใจสั่นเลย
เอ้าผมมาที่2ได้ยังไงนี่
อืม
สั่งแท็กซี่ทั้งวัน
ขับตรงไปชิวๆ ไปไก่ไปไก่ ขอบคุณเด้อ ที่จะต้องไม่ตาย
บอกว่าไม่ได้ซื้อ
ขอบคุณค่ะ โอ้ แมวอ่ะ โอเคเหลือ3 บาท นี่ มีเครื่องยนต์อะไรให้ใบ ไม่มีอะไรให้เลย โอ้
ต้นอะไรก็ของมันใหม่
สกิบิดี้บอมบอมเย็ดเย็ด
เอาไปตากเอาไปยอเอาไปยอแล้วเอาไปที่
มีคนมีตรงนี้ล่ะ
ต่อไปพี่มาแล้วไอ้น้อง
ขายไหนลุง
เก่ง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  รถเหยียบคว่ำมานะไอ้หนู บ๊ายบาย เฮ้ยสวัสดีที่สอง สวัสดีจ้ะ นี่ที่สองก็ไม่เป็นไรหรอก
บอกว่าถ้ายาติดไว้ไม่
ตุ้งเต้งเต้งเต้ง
ออก
ขอ อู้ได้ตังค์
เออ อะไร
เรามาอยู่ที่เกาะคุกอิมเพลดาวแล้วนะ นี่แน่ นี่แน่ โอ้โอ้โอ้เฮียออกไป สามารถทำแบบนี้ได้ด้วย ขอบคุณฮะ โอ้ ตกน้ำตาย เกมนี้ก็น่าเล่นดีนะ แต่ยังไม่โหลดหรอก ใครอยากให้เล่นกดไลค์10หรือพิมพ์ก็ได้ อ๋อ อามาตะ อู้เกือบตายแล้ว บ๊ายบาย อ้าว เบรกวัด วัดอะไรนี่ เอ้า เพราะมึงคนเดียวเลยนะ มาทีเดียวกูตกอันดับเลย จู่ๆมาที่สองได้ไงนี่ แล้วคุณดูไอ้ที่หนึ่งดิ มันทำอีหยัง ขอบคุณจ้า ขอที่หนึ่งไปแบบชิวๆนะจ๊ะ ฮะ
ถึงกด
เมื่อกี้ใครตดอ่ะ
เหรอ ถึงกดเหรอ เออขึ้นข้างหน้า
มันขึ้นมาจากข้างบน
จุกแกะจุกแกะจุกแกะ ฮะ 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 อะไรนะ
ลมไงเซฟลมมันไล่ผ่านคืออย่างหนึ่ง
เออ มัน ขึ้นมาข้างบน
จิบตด
ชิบหายแล้วไง
ไม่ใช่มันขึ้น
จีบีบีบอบอบเอากดข้ามไม่ได้ยังวะ
สบายนะจ๊ะ
สีเฮียนี่ ไปกูต้องยิง
กูทำไม
เฮ้ย2024อย่าเห็นป่ะ
เรียนสอนเลยนะ
เนี่ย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  เมื่อกี้ตรงเนี้ยตรงเนี้ย เนี่ย2024โอ้ยกูต้องดูโฆษณาเพื่อเอาในตัดสักนิดนึงได้ละ ว่ามันเริ่มแรกๆมันก็ต้องเร็วกว่ากูอยู่แล้วนั่นไง ชื่อเข้มหน้าหำอัปปี้รอกูก่อน อย่างไงยังไงแม่งก็ต้องมาเร็วกว่ากูอยู่แล้วอะ
ก็ตด
วู้ชิเฉียดหัวอีกนิดเดียว
ออก ลมที่ไหนเลย จิมตด
นั่นมันเลื่อยเซนซอร์แมนนี่หว่า
ตดเหมือนกัน
โอ้โหมันชนะขาดลอยนี่เฮ้กูเห็นมันตัวเล็กๆเนี่ย
ได้เหมือนเขา ได้แล้วเหลือง เหมือนเอ้ยเดี๋ยวเขาขึ้นจิมกัน
ยิงอะไรไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวสะพานก็ร่วงหรอก
อันนี้มันตดจากตูดแต่นี่มันนอน อ๋อคือ ตดจากตูดค่ะ
ตดแต่มันก็ขึ้นมาข้างบนไง
ลอง อ๋อหนูก็เข้าใจหนูคิดว่าจิบตด
เกือบโดนแล้วไง
เนี่ยมันเคยเป็นนอนมันขึ้นมา
เออ ใช่ไง
มีแรง
ใช่เดี๋ยวฉันต้องแทนก่อนแต่มันไม่มีลมคือลมเวลามันผ่านจิ๋มอ่ะ
ฟ้าไปแล้ ว อ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ย
มันแบบอู้ จากไหนคะยังอยู่ไหนเลยไม่มีฟัง
โอ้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  เมื่อกี้มันมีโฆษณาขึ้นตอนเล่นเกมด้วยเหรอวะยังไม่เคยรู้เลยนะเนี่ย
ขานี้ ยัง บ้าง เลย
เฮ้ยเราเร็วเท่าๆกันแล้วนะ ทีนี้ก็เสมอกันแล้วนะ โอ้ยทำไมมันเร็วกว่ากูอีกแล้วเนี่ย มันจะเก่งกว่ากูไม่ได้นะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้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 ย ไม่ได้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  no ไอ้ยี่เอ้ยกูแพ้
บอกเลย
no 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 ไม่มีทาง เรียบร้อย แน่นอนสิ่งที่เราจะวาดมันไม่ใช่แบบนี้
ตอนแรกเป็นดราม่าตอนนี้เขาเป็นบอสทูบี
มันจะเป็นสิ่งที่อัปมงคล <laughs> กูวาดดูอะไรเนี่ย สิ่งอัปมงคล สิ่ง อะไรวะทำไมกูเพ
แต่เดี๋ยวนึง
กูวาดอะไรไม่วาดกูวาดสิ่งอัปมงคล <coughs> Go
ยุงเยอะนะตอนนี้ลูกมา
เดี๋ยวกูเล่นเป็นเย็น
To be
เย็นเย็นมันที่เย็นเย็นเย็นชัวเย็นเย็นเย็นวันฉันที่อะไรอยู่
Born to be born to be born to be sad born to be born to be born to be
อู้ลมแรงมากเลยที่นี่แสดงว่านี่หนาวแรงมาก น้องฟางก็ใส่หมวกใส่เสื้อแขนยาวแม่ไปดูที่ ยังไม่เข้าบ้านเลยตัก
ยัง กำลังจะเข้าแล้วถูกแล้ว
ด้วยพลังแห่งโทโบ บ๊ายบาย
ปิดหกปิดหก เลี้ยงเป็ด
อี
ว่า
เค
Born to be born to be
สายพิซซ่าห้ามพลาดโซโห
Thank you. โอ้เกี่ยวกับน้ำด้วย จำได้นะว่าด่านนี้มันประมาณต้องเข้าปากปลาฉลามด้วยใช่ไหม เท่าที่จำได้ ไปไป โอ้ยังรอดอยู่ โอ้
นี่น่ากลัวไม่เห็นมีปัญหาเหมือนคนอื่นเขาเลย เรียบร้อย
Click now for later
ยังไง
8.86 W เลยแล้ววะ
ก็เปลี่ยนเป็นไม่ได้นี่กดเอา
เอาจากโทษ
โอเค เฮ้ย โอ้
โอ้ยเจ็บ เจ็บมากเลยทุกคน โอ้ยเจ็บมากจังเลยเอา
วิธีง่ายๆ ถ้าไม่อยากโดนยิงโอ้มันโดนทีเดียว โอ้ โล่หมดเลย ใครมันชนหลัง
ตามดู
ตาย
พูด นี่พูดแบบ กดให้ ว่าให้กดแล้วผ่านขึ้นมาข้างบนปุ๊บ มันจะรู้
มันแรงนะพี่
มีแรงขึ้นมาให้ ถ้า ไม่เป็นมันไม่เจอเขาจะพูดเป็นไหมล่ะ
พี่ลองทำดูดิ
ทำแล้วมันเป็นเอง
นี่ได้ที่สอง
ลองดู
ผมได้ที่สองนะครับ
ทำบ้านขึ้นนอนอยู่มันเป็นเองแม่ก็เลยเรีย
พี่หลินก็ลองนอนแล้วก็ตดดู
เราไปเล่นอีกด่านหนึ่งแล้วจะปิดคลิปกันนะครับ โอ้ ง่ายๆ
Born to be บ้ากูไปร้องตามหนู
บอกแล้วมันจะเป็นอะไรที่แบบ
What the heck
ฉันไม่ร้องตามเธอหรอก
บอกเอา
Tic Tac Toe วางสปาร์ต้าลงถ้าไม่อยากโดนมัน วางสปาร์ต้าลงถ้าไม่อยากโดนบาริต้ากูเดี๋ยวกูจะยิงแบบ tic tac toe อะไรวะ
Born to be
อันนี้คือเพลงแรกที่เราจะร้องตาม
เพลงที่สองอีกเพลงที่สองเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โห my god มีแดง ร้องไม่ออก เพลงนี้ชื่อเพลงว่าบาต้า
The fire มีดาราฟา
แด
มีเมอา
อาลา
อา โลฟาฟีโลฟา
แด ที่ไม่ใช่แด
มีวาลีโฟ
ใช่ เยอะ
โดเรมีดาลาฟี
อยากจ้า อยากจ้า
ลาฟา ฮานานามามีดา
บอกเขาแหละอยู่ใกล้กันอยู่
เฮ้ยเพลงอะไรวะเนี่ย โอ้กูรู้แล้วเพลงอะไร จะติดลิขสิทธิ์ไหมวะ ลดเสียงก่อนจะติดลิขสิทธิ์
แม่
อีเหมียว
ส่งรูปมาดิจะเอา
โอ้ยยังไม่หมด
ตัดรูปแปะอย่าง
ไม่เอาอะทำไม่เป็น
กลัว
หรือทำเองค่ะ
อ่ะ
ไอ้กลัวคลิปติดลิขสิทธิ์เด้อ
หุยดัง
เดี๋ยวคลิปนี้จะติดลิขสิทธิ์ไม่ได้เด้อ ถ้าคลิปนี้ติดลิขสิทธิ์กูจะโกรธมึงมากๆเลยโอเคเราใช้เป็นอันนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ แล้วมันมีอะไรอีกนี่
เฮ้ยเขาไม่ได้เดินผ่านบ้านเราใช่ไหมวะ
ไป
กีฬาสีเขาไปเดินผ่านที่ไหน กีฬาสีโรงเรียนนี่ปวกเนี่ย
ปิดดีกว่า
ไม่เห็น